มีธัญพืชแล้วก็มะพร้าวลูกชิดค่ะ
ข้าวโพดใบเตย
ครับผม
นะครับอันนี้ชิ้นเล็กนะฮะไส้อะไรนี่ขายดีสุดนะครับเนี่ย
เป็นรวมครับ รวมข้าวโพดมะพร้าวลูกเกดครับ
โอ้ครับผม อันนี้ก็คือไส้เผือกนะครับ
ใช่พี่เผือกครับ
โอ้นี่ครับลูกลูกค้าสั่งนะฮะขายไปแล้วกี่ชิ้นครับที่ร้าน
ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยชิ้นพี่
โอ้สองสองสามร้อยชิ้น
ถ้าชิ้นเล็กมันก็จะเยอะหน่อย ถ้าชิ้นใหญ่ประมาณนี้ครับพี่
อ๋ออันนี้สามร้อยชิ้นนี่ยังไม่รวมชิ้นเล็กเหรอฮะ
มันแล้วแต่ ครับ
ผมว่าต้องมีห้าร้อยชิ้นแล้วฮะ
ครับ
ดูแล้วครับ
อันนี้เป็นเผือกพี่
อืมเผือกนะครับเผือก
ครับ
อืมนี่ไส้อะไรนะครับ
เอ้ยมะพร้าวข้าวโพดแล้วก็ฟักทอง
ครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดแยกทศกัณฐ์สายสองกรุงเทพมหานครครับวันนี้ก็มีอีกร้านนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตร้านนะครับเคยถ่ายไปประมาณสัก อ่าสองปีกว่านะครับร้านนี้ครับ ร้านนี้เป็นร้านวาฟเฟิลนะครับโอ้โหขายดีมากครับ แปดเตาทำไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำวิธีการขายของของทางร้านกันนะครับตรงนี้ก็เป็นทางด้านหน้าของ ตลาดนะครับ ก็ตลาดที่นี่ก็มีอยู่ ทุกวันเลยนะครับ ที่จอดรถก็มีนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านวาฟเฟิลไส้ทะลักนะครับ คุณต้อยอร่อยต้องยกนิ้วนะฮะ
ต้องชิ้นเอาอยู่แต่ว่าได้ได้พี่ได้ ได้พี่ได้
ก็ถ้าทานหนึ่งชิ้นก็อิ่มเลยนะครับคนเดียวนะครับ
ครับได้พี่
ก็ ที่ร้านก็จะมีอยู่เยอะเลยครับมีหลายไส้เลยนะฮะ
ครับ
มีทั้งหมดกี่ไส้นะครับ
มีทั้งหมด กี่ไส้วะสองสี่หกแปดเก้าเก้าครับเฮีย
มีทั้งหมดเก้าไส้นะครับ
ครับ ตอนนี้มีแป้งใหม่มาเพิ่มด้วยเป็นแป้งใบเตยครับ
ครับโอ้มีแป้งใบเตยนะฮะ
เดิมจะมีวานิลากับโกโก้ ตอนนี้เป็นใบเตย
ตอนนี้ที่ร้านนี่มาขายวันไหนบ้างครับที่นี่
มา มาทุกวันถ้าจะหยุดก็จะเป็นไม่วันจันทร์ก็วันอังคารเนี่ยครับ
มาทุกวันเลย
ครับ ถ้าหยุดก็ถ้าไม่วันจันทร์ก็วันอังคารหยุดอาทิตย์หนึ่งอยู่ประมาณหนึ่งวันครับ
โอ้ อาทิตย์ละหนึ่งวัน
ครับผม
ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารเนาะ
ครับผม
ก็ลูกค้าก็ต้องมาวัดดวงเอานะครับ
มาได้กินค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับเนี่ย
ขายตั้งแต่ตีห้าถึงประมาณสักสิบโมงนี่แหละครับ
ตีห้าเป็นสิบโมงนะฮะ
ครับ
ครับผม สิบสิบโมงก็คนก็เดินน้อยเนาะที่นี่นะฮะ
ได้พี่
ครับ คนจะเดินเยอะช่วงประมาณสัก เจ็ดเจ็ดโมงเนาะ
เจ็ดโมง ใช่พี่เจ็ดโมง
เจ็ดโมงครับที่นี่
เป็นรวม
ไส้อะไรนี่ขายดีสุดนะครับเนี่ย
เป็นรวมครับ รวมข้าวโพดมะพร้าวลูกเกดครับ
โอ้ครับผม
ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยนะ
ฝอยทองก็ขายดีนะพี่
ครับ มีฟักทองมีเผือกนะครับ
ครับ
มีมัน เป็นมันม่วงเนาะ
มันม่วงครับ
มีลูกอะไรนะเนี่ยฝอยทองเนาะ
ฝอยทอง
ฝอยทองมีลูกเกด มีฟักทองนะครับ อันนี้เป็นลูกชีสนะครับ
ลูกชิด ครับ
แล้วก็มะพร้าวนะฮะ
มะพร้าวขูดไม่ทัน
มะพร้าวข้างล่างหมดด้วยวัน
มะพร้าว มะพร้าวขูดไม่ทันด้วยนะครับ
<laughs> เนี่ยผมโดนลุมตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ มาขูดที่ร้านเหรอครับ
ใช่พี่ขูดที่นี่เลย
โอ้ สดๆใหม่ๆเลยนะฮะ
มะพร้าวน้ำหอมจากบ้านแพ้วนะ
โอ้ใช้มะพร้าวบ้านแพ้วด้วยนะฮะ
ครับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว มะพร้าวข้าวโพด
ไส้รวมนี่ชิ้นชิ้นเท่าไหร่นะครับ
ชิ้นสามห้าครับพี่
ชิ้นสามห้านะฮะ
ครับผม
อันนี้ยังไม่ขึ้นราคาแล้วป่ะฮะ
ยังยังพี่
ยังไม่ขึ้นราคานะครับยังขายราคาเดิมนะฮะ
ครับ
ก็มาถ่ายไปรู้สึกว่าจะน่าจะสองปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่พี่
ครับ ก็มาอัปเดตนะครับให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะ ตลาดแยกทศกัณฐ์ สายสองนี่ก็มีทุกวันเลยนะครับ มีทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะฮะ ก็ของกินเยอะแยะมากมายครับ อันนี้เป็นไส้อะไรครับ
ไส้ฝอยทองครับพี่
ไส้ฝอยทองนะฮะ
ครับ ฝอยทองขายดีพี่
ฝอยทองขายดี อ๋อเราจะใส่ด้านบนเหรอฮะ
ใส่ข้างล่างด้วยข้างบนด้วยพี่ให้มันขายง่าย
โอ้มีข้างล่างข้างบนเลย
ครับผมให้ขายง่ายหน่อย
โอ้โห
ครับ
ไส้ทะลักสมชื่อเลยครับ โอ้อันนี้สามห้านะฮะ
สามสิบครับเนี่ย
อ๋อสามสิบ
สามสิบสามสิบครับพี่ครับพี่มีฝอยทองนะร้อนๆเลย
โอ้ คลิปที่แล้วมีคนมาถามเยอะนะครับว่าใช้เตายี่ห้ออะไรนะครับ พอพอจะบอกได้ไหมครับเนี่ยเตายี่ห้ออะไร
ครับของวีรสุนะพี่ เตาวีรสุครับ
วีรสุ
ใช่ครับ
โอ้ครับผม เขาก็จะขายเครื่องไอ้ทำเบเกอรี่เนาะ
ใช่พี่
อืม
มีที่บางแคมีแจ้งวัฒนะนะ
โอ้ครับผม อันนี้ใช้ใช้ใช้ดีใช่ไหมฮะ
ใช้ดีอยู่พี่
โอ้ครับผม
ผมใช้มาโอ้สี่ห้าปีแล้วครับ
ครับใช้มาสี่ห้าปีแล้วมันไม่ได้ใช้แก๊สนะครับเครื่องนี้นะฮะ
ละลาย
ใช้ไฟฟ้านะครับ
ครับผม ขาดอีกชิ้นหนึ่ง ครับ
อันนี้ไส้อะไรครับ
ไส้รวมครับพี่
โอ้ไส้รวม
รวมใบเตยครับ
รวมใบเตย สามห้าเนาะไส้รวมครับที่เราทาไปนี่คือคืออะไรครับผม
ใช่พี่ คือเนยพี่
เป็นเนยนะฮะ
ครับเนย
โอ้
ทากันติดเตาพี่
การติดเตาด้วยแล้วก็เพิ่มความหอม
ใช่พี่
นะฮะ คุณผู้ชมถ้ามายืนอยู่หน้าเตานี่จะได้อ่ากินเลยนะครับ ความของความหอมเลยนะ
อันนี้เป็นวานิลาพี่
ครับ
วานิลามีขาไส้อะไรเผือก
อันนี้ก็คือไส้เผือกนะครับ
ใช่พี่เผือกครับ
ใส่ใส่ไส้เข้าไปแล้วก็ต้องใส่แป้งเข้าไปอีก
ครับผม
นะครับ จะมาขายวัฟเฟิลได้นี่ต้องไปเรียนมาก่อนหรือเปล่าฮะ
เรียนมาครับพี่
โอ้ต้องมาเรียนก่อนนะครับ
ครับ
เรียนนานไหมครับกว่าจะมาขายเนี่ยครับ
ผมมีพื้นเดิมเป็นขนมไทยครับ
อ๋อปกติเคยทำขนมไทยมาก่อน
ใช่พี่
โอ้ ก็คือก่อนก่อนหน้าที่มาขายวาฟเฟิลนี่คือขายขนมไทยมาก่อน
ใช่พี่
โอ้ครับผม
ถ้าคนไม่มีพื้นก็จะจะลำบากนิดนึงถ้าคนมีพื้นก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
นี่ข้าวโพดเล็กพี่ ครับ
อืม
ข้าวโพดเล็กนะ
นี่ครับ น่ารับประทานนะฮะ ไส้ข้าวโพดนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมานี่กี่ปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วครับ
ห้าปีนะฮะ
ครับหลังโควิดช่วงหลังโควิด
โอ้หลังโควิดโควิดนี่ก็สามสี่ปีแล้วเนาะ
ครับหลังโควิดรอบแรก รอบรอบรอบแรกๆเลย
ครับ
สามสี่ปีสี่ปีห้าปีประมาณนี้ครับ
วาฟเฟิลนี่ต้องนับเป็นชิ้นหรือว่านับเป็นแป้งครับแป้งวันละกิโลอะไรประมาณนี้แล้วไงครับ
นับเป็นชิ้นพี่
นับเป็นชิ้น
ครับ
ขายวันละกี่ชิ้นครับที่ร้าน
ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยชิ้นพี่
โอ้สองสองสามร้อยชิ้น
ถ้าชิ้นเล็กมันก็จะเยอะหน่อยถ้าชิ้นใหญ่ประมาณนี้แหละพี่
อ๋ออันนี้สามร้อยชิ้นนี่ยังไม่รวมชิ้นเล็กเหรอฮะ
มันแล้วแต่ ครับมันชิ้นเล็กมันจะอีกราคาหนึ่ง
โอ้ครับผมก็ผมว่าต้องมีห้าร้อยชิ้นแล้วฮะ
ครับ
ดูแล้วครับ โอ้ขายดีมากครับ
ชิ้น ใหญ่ใช่ไหม ได้ได้ อันนี้เป็นทูโทนพี่
ทูโทนนะฮะ ทูโทนนี่ใส่ไส้เยอะนะครับหลายอย่างเลยนะ
ครับ เป็นรวม
ครับ มีข้าวโพดมีฟักทองมีมันนะครับ มีลูกชีสมีมะพร้าวนะฮะ มีลูกเกด
ครับ มีลูกเกดมีข้าวโพดพี่ รวมรวมรวมทูโทนครับ
ครับรวมทูโทน
สั่งได้
โอ้โหอันนี้ไส้จะเต็มเลยนะฮะ
ครับผม เป็นสีปกติอันนี้เป็นเผือกพี่
อืมเผือกนะครับเผือก
ครับ
เบอร์เบอร์โทรที่ร้านเบอร์อะไรนะฮะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เจ็ดสองหนึ่งค่ะ
หกเจ็ดสองหนึ่งอ่า พี่พี่ต้อยเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับอันนี้เป็นรวมพี่รวมวานิลา
รวมวานิลา วานิลานี่คือเป็นแป้งเหรอครับ
ใช่เป็นแป้งวานิลาพี่
อ๋อแป้งวานิลานะฮะ แป้งนี่มีอยู่กี่อย่างนะครับ
มีสามพี่
แป้งมีสามอย่างมีวานิลามีใบเตย
มี แล้วก็โกโก้พี่
โกโก้
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นมะพร้าวใบเตยครับ
มะพร้าวใบเตยนะฮะ
ครับ
ฉ่ำๆเลยครับ
อันนี้เป็นสามไส้พี่
สาม
ลูกชิด เผือกแล้วก็ฟักทอง
ครับ
แป้งใบเตยครับลูกค้าสั่งพี่
นี่ครับคุณผู้ชม
ครับครับพี่
ใส่นารับประทานมาก
โอ้ ของที่ลูกค้าสั่งให้นี่นี่ โอ้ นี่รวมลูกค้าเลือกไส้พี่
โอ้นี่ครับลูกลูกค้าสั่งนะฮะ
รวมเอาเผือกมันลูกเกด
ครับ มาร้านนี้สามารถสั่งได้เลยนะฮะ
ครับผม
อืมนี่ไส้อะไรนะครับ
มะพร้าวข้าวโพดแล้วก็ฟักทอง
ครับ
อะไรของพี่อ่ะ
รวมเลือกไส้ของพี่อยู่ในเตาพี่อยู่ในเตานี่
อ๋อ เอาอีกอันหนึ่ง
ครับครับ
มะพร้าวลูกเกด
ได้พี่ได้
ร้อยค่ะมะพร้าวข้าวโพด
ได้พี่ได้
อันนี้อะไรครับผม
มะพร้าวข้าวโพดครับ
มะพร้าวข้าวโพดนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
มะพร้าวลูกเกดแล้วก็มะพร้าวข้าวโพด ขอมะพร้าวเยอะๆ